ดีแลนนะครับ Thai Supermodel Male 2024 ครับ
สวัสดีค่ะ เอล่า THAI SUPERMODEL 2024 ค่ะ
สำหรับดีแลนนะครับ จริงๆแล้วน้องผมเขาไปเจอในโซเชียลเกี่ยวกับรายการ Thai Supermodel ครับ แล้วเขาก็เฮ้ยลองส่งพี่ชายไปดูดีกว่าอะไรอย่างนี้ ลองมาประกวดดู แต่ไปไปมาก็ดันเข้ารอบ 200 คน แล้วก็ ผู้ชาย 12 คนสุดท้าย แล้วดันก็ได้มาอยู่ตรงนี้ครับเห็นละ
สำหรับแล้วก็เป็นเวทีที่ชอบมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วค่ะ อยากเข้ามาประกวดของ THAI SUPERMODEL แล้วก็อยากได้มาทำตามฝันตามรอยพี่แพนเค้กค่ะ
เพราะตรงๆตอนที่เขาประกาศชื่อผมขึ้นมารู้สึกว่าตกใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าเราก็ทำตัวไม่ถูกไม่รู้ว่าเฮ้ยทำไมถึงเป็นชื่อเราเราไม่ได้คิดไว้ว่าจะเป็นเราตั้งแต่แรกอะครับแต่ว่าก็ค่อยๆเดินมารับรางวัลแล้วพอรับรางวัลเสร็จปุ๊บก็เดินไปหลังเวทีพอไปถึงหลังเวทีนี่แหละก็มือไม้สั่นตัวสั่นเลยแล้วก็ไปกอดเพื่อนๆเพื่อนๆก็มาคอยแบบพยุงคอยให้กำลังใจว่าเฮ้ยเก่งมากๆเลยคอยชมพี่ๆเลี้ยงเขาก็คอยให้กำลังใจบอกว่าเออเก่งมากเลยเก่งมากเลยอะไรประมาณนี้ครับทุกคน support กัน
ของเอล่าก็จริงๆก็ยังดีใจค่ะ ทุกวันนี้ก็ยังดีใจที่ ได้รับตำแหน่ง THAI SUPERMODEL เพราะมันเป็นตำแหน่งที่ใหญ่ด้วย แล้วมันเป็นตำแหน่งที่ใครหลายๆคนใฝ่ฝัน แล้วก็รวมถึงเอล่าด้วยที่อยากจะได้ตำแหน่งนี้ แล้วรู้สึกว่าเราได้ทำเต็มที่แล้วตั้งแต่วันที่เข้ากอง THAI SUPERMODEL แล้วเราทำออกมาได้เต็มที่ รู้สึกภาคภูมิใจกับตัวเอง รู้สึกดีใจที่ตัวเองประสบความสำเร็จในการรับตำแหน่ง THAI SUPERMODEL ค่ะ
เอาตรงๆมันจะค่อนข้างหลายอย่างตั้งแต่วันซ้อมเลยครับเพราะว่าสถานที่ที่เราซ้อมมาเราซ้อมในสตูที่แบบพื้นจะค่อนข้างเรียบแต่ว่าพอมาเจอเวทีจริงอ่ะมันจะเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็จะมี slope มีบันไดให้เราต้องมาคอยปรับสิ่งจากสิ่งที่เราซ้อมมาในสตูมาลองเข้าให้เข้ากับเวทีจริงๆซึ่งก็เวลาเราเดินแบบอะครับเราไม่สามารถก้มลงไปมองพื้นเราไม่สามารถมองบันไดได้เวลาเราคือต้องมองไปตรงๆเราก็เดินไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมั่นใจกับก้าวที่เรากำลังเดินไปข้างหน้าเหมือนกันก็ต้องซ้อมหลายๆรอบให้แบบเราชินกับเวทีอะครับ
ค่ะ ของเอล่าก็คล้ายๆกับดีแลนค่ะ ก็ค่อนข้าง กดดันกับการเต้นด้วย เพราะว่าเราซ้อมกันอยู่ที่สตูแล้วมันเป็นสตูที่ไม่มี stage หรือว่าไม่มีเวทีอะไรให้มันเราเข้าใจบริบทของเวทีที่เราจะไปประกวด แล้ววันที่เราได้แข่งจริงๆ คือมันเป็นเวทีใหญ่ แล้วมันมี slope มีบันไดแล้วเราต้อง ปรับหลายๆอย่างปรับหน้างานมากๆวันนั้นแล้วรู้สึกว่ามันแอบกดดันนิดนึงเพราะว่าเรากลัวเราจะพลาดคือเพราะว่าหลายๆอย่างองค์ประกอบหลายๆอย่างมันต้องมีทริคจังหวะของการเดินการเต้นใช่คือถ้าก้าวผิดหนึ่งก้าวก็คือเราก็จะเต้นไม่ทันเพื่อนเราก็จะดู
ใช่ ใช่ครับ ใช่
เต้นผิดไปเลยมันก็เลยแอบกังวลนิดนึงค่ะแต่ก็
ใช่
ทำออกมาดีค่ะ
ดีครับ คือตั้งแต่เริ่มต้นเลยเราก็ได้ฝึกหลายอย่างมากครับถึงแม้ว่าจะเป็นเวทีการหาโมเดลหานายแบบนางแบบแต่ว่าเราได้ฝึกเต้นซึ่งผมก็ตกใจมากๆไม่คิดว่าจะเจอกับการเต้นซึ่งมันก็เป็นครั้งแรกของหลายๆคนใน TSM ด้วยแล้วคือเราก็ไม่เคยคิดว่าจะสามารถเรียนรู้ได้เร็วขนาดนี้ในช่วงเวลาแค่นิดเดียว เราก็ช่วยเหลือกันครับสิ่งที่ผมชอบที่สุดเลยคือการที่เราทุกคนใน THAI SUPERMODEL ใช้ชีวิตกันแบบครอบครัวแล้วก็คอย support กันถึงแม้ว่าคนนึงจะทำได้ไม่ดีเท่าไหร่เพื่อนๆก็จะคอยมาให้กำลังใจและคอยช่วยเหลือเสมออันนี้แหละครับสิ่งที่สำคัญที่สุดของ THAI SUPERMODEL เลย
มันเป็นประสบการณ์ที่เปิดใหม่มากๆ เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้และเอามาปรับใช้กับตัวเองได้จริงๆ แล้วก็เอามาใช้ต่อยอดในสายโมเดลได้ด้วย อย่างเช่นโยเราเล่นบัลเล
บัลเล่
ต์ใช่ไหมเราก็แบบมียืดเส้นยืดสาย
ใช่
ก็คือเราสามารถเอาจากที่เราเรียนมา ประมาณ 1 เดือน
เออ ใช่
มาปรับใช้กับสิ่งที่แบบว่าเราชอบหรือว่าสามารถเอาไปต่อยอดหรือไปค้นหาสิ่งที่เราชอบอยากจะเป็นได้จริงๆค่ะ
ใช่ครับ เอาตรงๆผมเชื่อว่าเป็นเรื่องของการอาจจะเป็นแบบโดยรวมดีกว่าครับเป็นเรื่องของการจำ pattern ในการเดิน blocking อะไรประมาณนี้เพราะว่าเราจะเดินหลายรูปแบบมากจะมีทั้ง เราเปิดด้วยการเต้นสักพักก็มา finale แล้วเราก็จะเปลี่ยนชุดเป็นชุดการเดินแนะนำตัวแล้วก็มา finale ของแนะนำตัวแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นชุด thesis แล้วก็ finale ของ thesis ใช่ไหม
ใช่
เราก็จะมีชุดของเป็นชุดของผู้ชายก็จะมีชุดสูทซึ่งใส่เพื่อมาประกาศผลรางวัล และของผู้หญิงก็จะมี detail มากกว่านั้นอีกต่อไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
นั่นแหละครับคือสิ่งที่เราต้องจำแล้วเราก็ต้องรับผิดชอบในส่วนของเราต่างคนต่างก็จะมีสมุดโน้ต
แพทเทิร์นใช่
ใช่สมุดโน้ตพกกันมาจด pattern กันเพราะว่าแต่ละคนก็จะมี blocking ที่ต่างกันอะไรประมาณนี้ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ยมันให้เราทั้งวันก็ไม่หมดเพราะว่าเราได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างมากแต่ว่าสิ่งที่ผมประทับใจที่สุดคือเวทีนะมันไม่ใช่การแข่งขันแต่มันเป็นการที่เราได้มาหาประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันกับเพื่อนๆใน TSM Camp ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันไม่สามารถหาได้ง่ายๆทั่วไปอะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าถ้าใครมีโอกาสได้มาประกวดในปีหน้าหรือปีถัดไปถ้าเขายังมีอยู่นะก็คืออยากให้มาเพราะว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่เราจะได้ หาประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็หาเพื่อนๆ ซึ่งนี่แหละครับเป็นสิ่งที่ทำให้ผม รักใน THAI SUPERMODEL มากๆเลย
ค่ะก็ได้มาอยู่ในกอง Thai Supermodel คือตอนแรกคือคิดว่ามันเป็นการแข่งขันแต่พอได้มาอยู่แล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่เลยมันเป็นเหมือนการได้มาหาความรู้คือเอาจริงๆมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ทุกคนคิดคือ Thai Supermodel เป็นอะไรที่แบบสนุกมากได้ทำแคมเปญได้เรียนคืออะไรที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเราได้มาลองทำที่ Thai Supermodel แล้วมัน
ใช่
ได้เจอเพื่อนแล้วแบบก็อาจจะกลายมาเป็นเพื่อนสนิทมาเป็นคู่หูแบบ
ใช่ใช่
เอล่ากับดีแลนก็คือได้กลายมาเป็นคู่หูกันเลยก็คือต้องได้ไปทำงานด้วยกันแล้วแบบ เพื่อนๆคนอื่นเขาก็อาจจะได้เจอทุกคนเพราะว่าทุกคนก็ยังอยู่ในวงการนี้ใช่
ใช่ถึงแม้ว่ารายการจะจบไปแล้วแต่ว่าพวกเราก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ยังนัดทานข้าวนัดเจอกันตลอด
ใช่ค่ะ
ครับก็จากที่ได้มาประกวด Thai Supermodel เชื่อว่าเราสามารถพัฒนาสิ่งที่เราได้อยู่ใน TSM Camp เนี่ยไป ในด้านอื่นๆก็ได้ อย่างเช่นการแสดงการเต้นหรือว่าการร้องเพลง ซึ่งการที่เราสามารถเป็นนักแสดงหรือว่าเป็นพิธีกรได้ เราก็สามารถเอาสิ่งที่เราเรียนจากการแสดงมาปรับใช้ในการเป็นนายแบบได้เช่นกัน เพราะว่าการที่เราเป็นนายแบบเราก็ต้องมี character เป็นของเรา ซึ่ง character นั้นอ่ะต้องปรับให้เข้ากับ บรรยากาศที่เราต้องเอามาโชว์ ซึ่งแบบเสื้อผ้าอาจจะเป็นทั้งเสื้อผ้า หรือว่าบรรยากาศในงานของรันเวย์อะไรพวกเนี้ยครับ ซึ่งเราก็ต้องแสดงทุกอย่างออกมาให้เหมือนให้เหมาะกับ ชุดที่เราต้องโชว์อะไรประมาณนี้ ซึ่งเป็นอาจจะเป็นด้านของสีหน้าท่าทางการเดินอะไรเงี้ยครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องของการแสดงเอามาปรับใช้ได้ด้วย
ของเอล่าก็อยากจะเป็นโมเดลเต็มตัวค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้เป็นแล้ว แล้วเป็นเป้าหมายที่สำเร็จแล้วแต่ยังไม่สำเร็จสูงสุด แต่ก็จะพยายามทำ หน้าที่โมเดลต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็อาจจะมีโอกาสได้เป็นนักแสดงบ้าง ก็ ถ้าได้เป็นนักแสดงก็จะทำช่องมอบหน้าที่ให้ก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นทักษะใหม่ๆด้วย แล้วเราอาจจะค้นพบตัวเองอีกด้านหนึ่งว่าเราอาจจะเก่งด้านการแสดงด้วยก็ได้ คือไม่มีอะไรแน่นอนอยู่แล้วค่ะ เชื่อว่าเอล่ากับดีแลนคือเราจะสามารถดึงศักยภาพทุกอย่างที่เราเรียนมาจาก TSM ที่
ใช่
พี่ๆสอนที่เพื่อนๆสอนคือได้เอามาใช้แน่นอนค่ะ
ครับสำหรับผมก็ช่องทางในการติดตามนะครับ Instagram ก็ deland_25 ครับ หรือว่า TikTok ก็ได้ dylanln ครับ
ค่ะของเอล่านะคะเป็น Instagram แล้วก็ TikTok ค่ะ คือชื่อเดียวกันเลยนะคะ เป็น niirchaa_46 ค่ะ เจอแน่นอนค่ะ
ครับผม
เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆจากทาง Siamrath อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครค่ะ